Yo what up สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาดูตัวหลุดข่าวหลุดกันดีกว่าเกี่ยวกับเรื่องของ SHAPESHIFTER ทีม 2 นะครับทุกคนที่จะเข้ามาในเที่ยงคืน วันนี้นะครับทุกคนว่าจะมีตัวอะไรบ้าง มีการอัปเกรดเพิ่มเติมแบบว่าเพิ่มความ hype หรือว่า มีการเพิ่ม stat นู่นนั่นนี่ หรือว่าการเปลี่ยนแปลงของการมาของฮีโร่ที่ดีกว่าเดิมไหมหลังจากที่ว่าทีมแรกเป็นแบบว่า all fodder hero ใช่ไหมครับทุกคนก็เดี๋ยววันนี้ผมพาทุกคนไปดูเกี่ยวกับข่าวหลุดแล้วกันนะว่ามีอะไรหลุดมาบ้างในโลกอินเทอร์เน็ตนะครับทุกคนก็ ให้ผมได้พูดเรื่องของความในใจเกี่ยวกับ SHAPESHIFTER ทีมหนึ่งก่อนแล้วกันนะครับทุกคนก็เป็นอาจจะเป็น promo ที่หลายคนที่แบบว่าอาจจะอิงความสมจริงหน่อย อาจจะไม่ค่อยอินกับ promo นี้นะครับทุกคนแต่ผมมองว่า ประสบการณ์การเล่นทีมหนึ่งมาของผมผมก็รู้สึกว่าแบบมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะ ผมถือว่าดีเสมอตัวเลยนะครับทุกคนก็เรียกได้ว่ามีSBC Exchange กลับเข้ามาแม้ว่าจะเป็นเวอร์ชัน2025ก็ตามอาจจะไม่เหมือนกับตอน Exchange ภาค FC 24 นะครับทุกคนแต่ก็ถือให้เราได้เพิ่มความหลากหลาย แล้วก็ความสนุกในการ grind มากขึ้น ผมว่าหลายๆคนสามารถที่จะแบบว่า grind Unlimit 83 PP ได้แล้วในตอนนี้ซึ่งผมก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆ เป็นสัญญาณที่ดีเข้าสู่ช่วงท้ายภาคนะครับทุกคนแล้วก็รวมถึงผมว่า แพ็ก weight ในการออกพวกแบบว่า fodder SHAPESHIFTER เพื่อเอา rate สูงมาพัฒนา fodder เนี่ยผมก็มองว่ามันก็ออกไม่ได้แย่นะผมมองว่าแบบว่ามันก็ออกค่อนข้างง่ายอยู่นะครับทุกคนก็โดยรวมก็ถือว่า ดีขึ้นนะ ผมว่าในส่วนของหน้าเมนูผมมองว่าดีขึ้นนะครับทุกคนถ้าเทียบกับตอน Team of the Season ที่แบบว่า so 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 dead นะครับทุกคน โอเคทุกคน นี่คือตัวหลุดตรงหน้านี้นะครับ ทุกคนก็มีทั้งไอคอนฮีโร่ตัว player ปัจจุบันมากมายนะครับ ทุกคนก็ให้ดูผ่านๆเลยคือตัวชูโรงก็จะเป็นโรดี้เซนเตอร์แบ็กนะกูเทลัสกองหน้า หรือว่าจะเป็นโยฮันครอยฟนะครับดินโยอาร์เทนก็มานะ หรือว่าจะเป็น เตโอเอ็นเกม CDM ก็มาเอเดนอาซาก็จะมานะครับทุกคนโอเคนี่คือตัวหลุดคร่าวๆนะครับ ทุกคนเดี๋ยวผมเลื่อนลงมาดูหน่อยว่าจะมี เขาเรียกว่าอะไร zoom in stat อะไรบ้างนะครับ ทุกคนเดี๋ยวเราไปวิเคราะห์แล้วก็พูดคุยกันขำๆในคลิปนี้ก็แล้วกันนะครับ ทุกคนถ้าเกิดใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด sub ให้ผมหน่อยนะครับทุกคนโอเค let's go โบโบ ตัวแรกเลยทุกคน บอกว่าจะมาเป็น SBC นะครับทุกคนก็คือ Goalkeeper ยาชิน ว้าว เขาบอกว่าจะเป็นในตำแหน่งกลางรุกนะครับทุกคนเรตติ้ง 94 มี aerial มีติกิตาก้า finesse แล้วก็ rapid โอว้าว นี่คือ stat ในส่วนของกลางรุกเต็มระบบนะครับทุกคนเพราะว่า ไม่มี play style เกมรับ plus โผล่ออกมานะครับ ทุกคนก็คิดว่าน่าจะเหมาะกับกลางรุกหรือไม่ก็ CM ก็ดีนะครับทุกคนแล้วเขาบอกว่าสามารถอัปเกรดได้ด้วยนะครับทุกคนผมคิดว่าน่าจะเป็นมาในส่วนของ EVO แหละ หรือว่าอาจจะเป็นแบบว่า EVO เสียเงิน แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้กลับมาคือการ craft SBC เพื่อได้ EVO มานะครับทุกคนเพราะผมมองว่านี่คือการประหยัดเงินในช่วงนี้นะครับทุกคนเพราะว่าตัวผมเองก็ยังแบบว่าไม่มีเงินซื้อ Season Pass ด้วยซ้ำนะครับทุกคนผมก็ขอร้องให้ออกเป็นในส่วนของ SBC ใส่ rating 8889 ก็ได้ ให้เราได้ craft เขาเรียกอะไรให้เราได้ craft การ์ด EVO มานะครับทุกคนโอเค ก็ตรงนี้เขาบอกว่าอัปเกรดได้นะครับทุกคนนะยาชินเนี่ยเคยออกมาเป็นในส่วนของ Winter Wildcard Center Back เมื่อภาคก่อนแล้วนะครับทุกคนก็ถือว่า AI เกมรับก็ถือว่าใช้ได้นะครับทุกคนเมื่อแบบว่าถูกแปลงมาเป็น Player Outfield นะครับทุกคนโอเค ใบแรกเลฟยาชินนะครับ จะกลายเป็น The New Peter Cech หรือเปล่านะครับทุกคน คนต่อมานะครับทุกคนสกอตแม็กโทมิเน่ครับ ให้เครดิตเลยก็คือ EVO กองหน้าโดยเอริกเทนฮากนะครับทุกคน 4 play style นะครับกองหน้าตัวนี้นะ 99 shooting นะครับทุกคน 93 pace 99 physical ครับทุกคนก็ไม่มี play style วิ่งมานะครับทุกคนแต่ว่ามี aerial acrobatic useless นะครับ มี finesse low shot โอ้ว้าว ที่สำคัญเรตติ้ง 98 ทุกคนจะดูว่าจะบ้าดีเดือดแค่ไหนนะครับทุกคนสำหรับสกอตตี้แม็กฟาสนะครับทุกคน คนต่อมา ว้าว น่าสนใจทุกคน น่าสนใจมาก ผมคิดว่านี่เป็นการ์ดที่คล้ายคลึงกับในส่วนของกรีซมันเมื่อทีมหนึ่งนะครับ ทุกคนก็มีIncisive ดีมากสำหรับกลางรุกนะ มีติกิตาก้าดีมากสำหรับการเล่นเกมในภาคนี้ take deep เพื่อเอาตัวรอดแล้วก็ finesse shot นะครับทุกคนผมมองว่า เฮ้ย นี่คือการ์ดบูกาโยซาก้าที่เหล่าบรรดา The Gunner น่าจะรอคอยนะครับทุกคน stat เบื้องต้นบอกไว้เลยว่า Club 90 ครับ 90 ทุกช่องนะสำหรับตาบอยนะครับทุกคน ถัดมามีอะไรอีกไหม มีอเล็กเซียพูเทลาสนะครับทุกคนก็สามารถที่จะยืนกองหน้าได้ด้วย อีกสิ่งหนึ่งที่ผมคาดหวังก็คือว่าไม่รู้ว่าอเล็กเซียตัวนี้เนี่ย มันให้ rapid มา low shot first touch แล้วก็ finesse ใช่ไหม มันแอบให้ rapid มาแล้วก็ pace 99 ผมแอบคิดว่าเขาไม่น่าจะใส่พูเทลัสมาแค่กองหน้าอย่างเดียวไว้ทุกคน ถ้าเกิดให้ผมอ่านใจนะครับทุกคนพูเทลัสถนัดเท้าซ้าย ผมอ่านใจนะ อาจจะมายืนปีกซ้ายได้ไว้ทุกคน อันนี้ผมเดาเดาใจ EA Sport นะครับทุกคนเพื่อสาวกทีเวล่า alert นะครับไมจีนะนี่ผมเดาเลยครับทุกคน คนต่อมาครับเราตี้นะครับเราตาโลมาติเนสอันนี้มาเป็นตำแหน่ง CM นะครับทุกคนก็ 90 บวกทุกช่องยกเว้นshooting นะครับทุกคน pace 90 ในเดือนมิถุนายนก็รู้สึกว่าจะแอบมิดไปสักนิดนึงนะครับทุกคนแต่ว่าถ้าเกิดใส่ shadow ก็อาจจะพอก้อมแก้มก้อมแก้มนะครับทุกคนตัวนี้ก็มี play style เกมรับมาให้ 2 อันก็คือ Anticipate แล้วก็ไม่ใช่สิ Intercept แล้วก็ Bruiser รวมถึงมี play style การส่งก็คือ Tiki Taka แล้วก็ Long Ball นะครับทุกคนผมว่าไม่แย่นะ 97 Routy ถ้าเกิดมันทำแบบว่าAI แบบเอ็นโกโลกองเต้ผมว่าลาวตี้ก็กลายเป็นแม็คคาลิสเตอร์แห่งอาร์เจนตินาได้เหมือนกันนะครับทุกคน โอเค คนต่อมาครับผมบัลลงดอร์ปี 2010 AKA ในโลกจินตนาการนะครับไมจี เวสลีย์ชไนเดอร์นะครับทุกคนตัวนี้นะ มาเป็นในการในส่วนของปีกขวานะครับ ทุกคนให้ Quick Step มา Trivela ครับให้ Incisive แล้วก็ให้ Finesse มานะครับทุกคนไม่แย่นะครับทุกคนผมถือว่าไม่แย่นะสำหรับชไนเดอร์นะครับทุกคน pace 95 passing 96 นะครับทุกคน ผมรู้สึกว่า body type ของชไนเดอร์ถ้าเกิดมันถูกแปลงมาเป็นปีกอะผมมองว่าไม่เลวเว้ยทุกคน ผมมองว่าไม่เลวเพราะว่าเขาไม่ใช่นักเตะที่แบบว่าตัวสูงโย่งมากใช่ไหมไม่เหมือนกับตอนเดียโกมิลิโตนะครับทุกคนแต่ผมว่าเฮ้ยอันนี้น่าสนใจว่ะทุกคนน่าจะเป็นการยกระดับราคาความแพงของการ์ดฮีโร่หลังจากที่ทีมหนึ่งคือโคตรซึมนะครับทุกคนตัวนี้ก็ Trivela alert for sure เอ้ยผมไม่ชัวร์ว่ะชไนเดอร์ถนัดเท้าขวาเท้าซ้ายวะอันนี้ผมไม่ชัวร์เมจีขออภัยโบแอล football knowledge โบโบคนต่อมาเว้ยทุกคนสตีวีจีปีกขวาว่ะ นี่คือตำแหน่งที่เขาเคยเล่นสมัยอยู่ทีมชาติอังกฤษหรือว่า อาจจะแบบเพิ่งแจ้งเกิดขึ้นมานะครับทุกคนผมจำได้ว่าตอนเจอหลาดเล่นทีมชาติอังกฤษนี่คือสมัยมีสโคมีแลมพาร์ดมีเจอหลาดเนี่ยก็คือเจอหลาดจะเป็นคนที่ซวยที่สุดนะครับ ไปยืนไปปีกขวานะครับไม่ใช่แต่ว่า เวอร์ชันนี้วิดีโอเกมจัดให้ครับทุกคนมี Tech Drift มี Rapid Low Shot แล้วก็ Incisive นะครับทุกคนแอบเสียดายที่แบบว่าไม่ให้ Finesse มาแต่ว่าตัวนี้ถ้าเจอหลาดยืนปีกขวาก็อย่างที่บอกไปทุกคน Trivela alert อีกแล้วไมจี Trivela alert อีกแล้วนะครับโบโบนี่คือปีกสายซิ่ง ปีกสายยิง ผมว่าให้ทรงๆแบบใครรู้ไหมทุกคน ให้ทรงๆแบบแฮนเซนได้เลยนะไว้ทุกคนแต่ไม่รู้ว่าตัวนี้จะเป็นยังไง เพราะว่าเดี๋ยวต้องรอดูว่าการ์ดเจอหลาดปกติมันจะแบบว่าไม่ค่อยคล่องแล้วก็แบบว่า กลับตัวช้าใช่ไหมแต่ว่าการ์ดเจอหลาดใบนี้เนี่ยเขาให้ในส่วนของ Tech Drift มา ก็ต้องดูว่าจะเป็นการ์ดที่เล่นสนุกหรือว่าจะเป็น W Fun Card หรือเปล่านะครับทุกคนโอเค Stevie G นะครับผมอีกคนหนึ่งทุกคน5 Play Style ว่ะทุกคน5 Play Style 5 Play Style ว่ะ คือก่อนหน้านี้เนี่ยเราเห็นการ์ด5 Play Style มาแค่ใบเดียวก็คือริคาโดกากาจากเลเวล 35 ในซีซั่น Ladder ใช่ไหม แต่ว่าดินโยตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าให้เป็นกองหน้าแล้วก็มี 5 Play Style Official on Pack ครั้งแรกนะครับทุกคนก็ 5 Play Style ตึงๆ my G Tech Drift First Touch Finesse Tiki Taka แล้วก็ Low Shot นะครับทุกคนนี่คือ Super super OP my G เขาจะเป็นการ์ดที่ end game แน่นอนโบโบสำหรับผมนะ การันตี 5 5 for sure แชท ต้องรอดูว่าจะยืนทางขวาได้ด้วยไหมทุกคน เพราะว่าการ์ดดั้งเดิมของดินโยเนี่ยมันยืนกลางรุก แล้วมันก็ยืนปีกซ้ายได้ใช่ไหม แต่ทีนี้เนี่ยเราไม่รู้ว่าการ์ดใบนี้เนี่ยจะเล่นตลกโดยการเพิ่มราคาเพิ่มความ hype ไปอีกโดยการให้ยืนฝั่งขวาได้หรือเปล่านะครับทุกคนต้องรอดูนะทุกคนโอเค ถัดมาเป็นโรดี้เซนเตอร์แบ็กผมว่านี่มันเป็นอะไรที่เหมาะกับเขามากเลยนะเว้ยทุกคน เป็นอะไรที่เหมาะกับเขามากเลยนะเว้ย 98 เรตติ้งโรดี้ทุกคน 98 Defense 98 Passing 93 Pace ก็คือว่าใส่เป็นCatalyze ก็ถือว่าตึงๆ Catalyze ก็ดูล้นไป my G ผมว่า ไม่คุณก็เลือกพาโดก็เลือก Catalyze แหละ เพราะว่าตรงนี้เพื่อต้องการการเพิ่มboost pace ใช่ไหมทุกคน แล้วก็มี playstyle Ping Pass Bruiser Anticipate แล้วก็ Jockey นะ ผมค่อนข้างชัวร์ว่าจะมี playstyle เกมรับทุก playstyle for sure my G โรดี้รูปร่างยืนเซนเตอร์ ผมว่าอารมณ์แบบเวียร่าเซนเตอร์กูลิตเซนเตอร์โบโบ แพงแน่นอนตัวนี้นะครับทุกคนสำหรับโรดี้บัลลงดอร์นะครับ คนต่อมาดิมิท่าเบอร์บาตอฟครับทุกคนก็ตรงนี้show up มาแค่2 playstyle นะครับทุกคนก็เป็นตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กนะครับทุกคนเขาบอกว่าการ์ดใบนี้ก็สามารถอัปเกรดได้นะครับ my G โอ้เบอร์บาตอฟอ่ะอีกคนหนึ่งทุกคน อีกคนหนึ่งเขาบอกว่าจะมาเป็น SBC หรือไม่ก็ Objective นะครับทุกคนนี่คือตำนานปรากฏการณ์ที่เคยฝากความเจ็บปวดให้กับพวกเราไว้ในภาค 23 นะครับทุกคนก็คือ ปีเตอร์เช็คกลับมาแล้วทุกคนแต่ว่าหน้าการ์ดตอนนี้เป็นตำแหน่งกลางรุกนะครับทุกคน playstyle อะไรในนี้ไม่ได้กล่าวเอาไว้นะครับ my G ต้องรอดูว่า คนที่เคยฝากความทรงจำและนี่คือโนหนึ่งกองหน้าของ SHAPESHIFTER จะกลับมาสร้างตำนานในภาคนี้อีกหรือเปล่านะครับทุกคนนี่คือเลงตี้โกดโบเลงตี้โกด the GOAT Helmet นะครับ my G คนต่อมา ว้าว Run LOY Run ทุกคนตรงนี้ให้มาเป็นแบ็กซ้ายนะครับทุกคนมี bruiser มี whip pass quick step แล้วก็มีบล็อกนะครับทุกคนนี่อาจจะเป็นการปิดตำนานเตโออีกแล้วหรือเปล่านะครับ ทุกคนต้องบอกก่อนว่าผมเล่นเกมนี้มาตั้งแต่เปิดภาคจนถึงตอนนี้ ไม่มีการ์ดไหนในเกม ที่เล่นเกมรับดีเท่าเตโออีโว my G แต่ว่า LO ไวรันด้วยรูปร่างเก้งก้างของเขาด้วยอะไรก็ดีต้องรอดูว่าจะถูกสร้างมาให้เป็นปีศาจแบ็กซ้ายเพื่อโค่นล้ม ตำแหน่งเจ้าของตัวจริงแบ็กซ้ายตัวจริงอย่างเตโอได้หรือเปล่านะครับทุกคน Run LOY Run นะครับทุกคนโอเค ถัดมาก็จะเป็นเซอร์บ๊อบนะครับเซอร์บ๊อบเซอร์บ๊อบบี้มีเป็นตำแหน่ง CM นะครับทุกคนก็มี Intercept Ping Pass Long ball แล้วก็ Incisive นะ ไม่แย่นะครับทุกคนไม่แย่นะ อาจจะกลายเป็นกุลิตอังกฤษหรือเปล่าสำหรับท่านเซอร์นะครับ my G อีกคนนึงครับทุกคนเตโอแอคนองเดสโบโบว้าว มี block bruiser ping pass anticipate ลำพังแค่ปีกซ้ายก็โอเวอร์พออยู่แล้วนะครับทุกคน ให้มาเป็นกลางรับอีกก็โห4213 ทุกคน 4213 พวกเรากำลังเจองานยากแล้ว my G เตโอไอ้ดองเดสนะครับ AKA Presenter FC 25 นะครับทุกคน ว้าว อีกคนนึงเป็นบลูทาเกนโยนะครับทุกคนยืน CM นะ2 Play Style คือ Ping Pass แล้วก็ Incisive นะครับ ก็สามารถอัปเกรดได้เช่นเดียวกันนะครับทุกคนเดี๋ยวต้องมารอดูกันนะ อันนี้ซาก้ากล่าวไปแล้วเนาะทุกคนอ้อแล้วก็ตรงนี้เป็นในส่วนของ Loading Screen นะครับ ทุกคนก็จะมีโยฮันครอยฟนะครับ5 Play Style นะครับทุกคน Gonna be so good โบโบยืนปีกซ้ายได้แล้วก็ให้ในส่วนของ Rapid มาด้วยนะครับทุกคนนี่คือตัว top promo เนาะอีกคนนึงก็เป็นเอเดนอาซานะครับทุกคนกองหน้านะ ผมภาวนาว่าแบบว่า เฮ้ย ใส่ปีกขวามาเพิ่มให้หน่อย easports จะเป็นการ์ดที่ผมอยากได้มาก ๆ นะครับเมจีก็มี Finesse Tech Dribbble แล้วก็ Low Shot รวมถึง Pace Proven นะ แล้วก็ในส่วนของยอนครอยฟคือ 5 Play Style Super OP my G Rapid Tech Dribbble Tiki Taka Incisive Finesse โอ้โห จะ OP ไปไหนในโยฮันนะครับโบนี่คือหน้าตาของการ์ดโยฮันนะครับโบโบจะ OP ไปไหนครับทุกคนแล้วก็ Dribbling 99 as well นะครับทุกคนตรงนี้ให้เป็นหุยทำไมตรงนี้ให้เป็น RW ว่าในส่วนของข่าวหลุด แต่ว่าใน loading screen ให้เป็น LM ว่ะทุกคนว้าหรือว่าโยฮันครอยจะยืนได้ 2 ฝั่งกันนะครับทุกคนเดี๋ยวต้องมารอดูกันนะครับไมจีโอเคทุกคน น่าจะประมาณนี้ไหมอันนี้น่าจะเป็น concept card เนาะทุกคนโอเค นี่คือตัวหลุดทั้งหมดที่เราพอรู้นะวันนี้ว่ะทุกคนโอเคไงก็พรุ่งนี้เดี๋ยวเจอกันใน stream ตอนบ่ายโมงครึ่งนะครับทุกคนยังไงก็ก่อนจากไปอย่าลืมก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe รับการแจ้งเตือน for free ให้ผมหน่อยนะครับทุกคนขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามาฟังคลิปนี้กันก็ขอให้ทุกคนโชคดีใน SHAPESHIFTER ทีม 2 นะครับทุกคน โอเคทุกคน Have a good day my G see you goodbye peace out.
Polathekids, he's the one we trust. Chelsea's the squad, in Pola we must. He builds his team, no meta, just pride. Open those packs and let the luck collide. Polar pack luck, it's a daily grind.